ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
เออบังทีวี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หนูมีเอ่ออันนี้จะเป็นตัวตุ๊กตาพี่หมีเนาะ พี่หมีสลาม แล้วก็จะมีไข่ ไข่ princess นะ เดี๋ยววันนี้แม่หนูจะมีเกมให้เฌอปรางเล่นนะคะ เป็นเกมซ่อนแอบให้เฌอปรางตามหาไข่กับตามหาพี่หมีสลามเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแอบกันนะคะ ว่าเอาไปแอบตรงไหนบ้าง แต่ว่าจะแอบเฌอปรางนะ เดี๋ยวให้เฌอปรางไปไปหลบอยู่ในห้องก่อน <laughs> เดี๋ยวไปแอบก่อนนะคะ ตัวสีส้มเราจะแอบไว้ตรงมอไซค์มอไซค์นะคะ แอบไว้ตรงนี้ อาจจะปังนับยัง เจ็ดท้ายเลยดูทำนอนนับ โอเค หาไข่ได้เลย มีไข่กับพี่หมีนะคะ ไปดูซิว่าเฌอปรางจะหาเจอไหม เจอไหม เจอไหม เจอแล้วหยิบใส่ถังเลยนะ เจอแล้วหยิบใส่ถังเลย เห็นยัง เห็นยัง เห็นไหมอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนคะโอ้เจอแล้ว ไหน อันนี้อะไร อันนี้อะไรคะ ไข่ไดโนเสาร์ ได้แล้วหนึ่งลูก อ่า ไปหาอีก ไปหาอีกอ่ะถือ หาอีก มีอีกไหม ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน ไหน เอ้าเฌอปรางไม่เห็น เห็นอยู่ตรงนี้ ไหน อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก เฮ้ยแทนแทนแทน เอาเจอพี่หมี เจอพี่หมีหยิบมาเลย เอ้ย น่ารักจังเลย อ้าวใส่ถังไว้ ไปหาอีก หาอีก ใส่ถังมาเลยลูก ใส่ถังมาเลยอุ้ยจะเอาแต่ไข่เหรอ เจออีกแล้วเท่นี่ไงพี่หมีสีแดง เอาใส่ถัง ใส่ถังไว้เลยค่ะ ใส่ถังไว้เลยนะคะ ไหนอีก ไหนอีก เอ้าเอามาใส่ในตะกร้ารถ พี่หมีเขาแยกเอาไว้ในตะกร้ารถ อืม
นี่ไงเก๋า
โอ้ยเจอสีเขียวอีกแล้ว เจอสีเขียวอีกแล้วถึงไหม ไม่ถึงอ่ะแม่หยิบให้อ่ะ
โอเค
เจอสีเขียวแล้ว ครบหรือยัง ครบหรือยังคะ อยู่ไหนอีกไปดูมอไซค์สิ ที่มอไซค์มีไหม เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้ว เอาไปใส่ในตะกร้ารถ โอ้โอ้นี่ นะคะนี่นะคะใส่ไหม หืมไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะ อ้าเจอไข่ อุ้ยเจอไข่จะปังเจอไข่หยิบไม่ถึง พ่อหยิบให้เอาไข่เอ้าเจออีกแล้วเจอไข่อีกแล้วเจอไข่อีกแล้ว นี่เจอไข่อีกแล้วอ่า อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกเจอไหมเจอไหม เจอไหมคะเจอไหมคะอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยดูคนจะตาดีโอ้ยจะฟังตาไวอ่ะโอ้ยเจอไข่แล้วไหนคะ ว้าวเก็บไข่ได้ครบหรือยัง
ดูดูนะครับ
ไหนมีกี่ฟองไหนแม่ดู ปัง ไหนขอดูหน่อยค่ะ ไหนขอดูหน่อยค่ะมีกี่ฟองคะเดี๋ยวแม่นับก่อนนะอุ้ยยังไม่ครบเลยไข่มีอีก
อีกตัวหนึ่ง
ไข่มีอีกไข่มีอีกไข่รู้สึกว่าจะมีหกฟองนะเนี่ย
โอเค
เออเจอพี่หมีสีเหลืองพี่หมีเอาไปไว้ไหน พี่หมีสลามเอาเก็บไว้ไหนคะ พี่หมีสลามเก็บไว้ในรถ
โอเค
นี่สลามของปังเยอะเลย
หนึ่งอ่ะ
ไหนอีกอันนึงล่ะอยู่ไหนนะ เอ๊ะดูตรงมอไซค์พี่ปื้มมีไหมนะนี่แม่แม่หนูใบให้นะเนี่ยมอไซค์พี่ปื้มอยู่ไหนเนี่ย แทนแทนแทน ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่หาตรงนั้นหรอก มีไหมอ่ะตรงเนี้ย ไม่มี เอาหาหาสิหาสิ
ไม่มี
ไม่มี เอาไข่ไปอยู่ตรงไหนเนี่ยมีไหม ไม่มี นี่อยู่ตรงไหนเนี่ย ไหนนี่ไง เจอแล้วโอ้ยสลามครบหรือยังสลามน่ะมีหกสีนะสลามมีหกสีนะ เจอยังครบยังนับสิ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบแล้วสลามครบแล้ว ต่อไปจะปังหาไข่อีกอันนึงเอ๊ะแม่หนูบอกว่าแม่หนูจะเอาไว้ในตู้เย็นน่ะ ปังสลามมันอยู่ในตู้เย็นไปหาในตู้เย็นสิไปหาในตู้เย็นสิไปหาในตู้เย็นสิมีหรือเปล่าแม่รู้สึกว่าเหมือนจะมีใครไปไว้ในตู้เย็นนะไหนสิไอ้ตรงนี้มีไหมไม่มีมีไหม อ๋อมีไหมมีไหมคะ มันอยู่ในตู้เย็นสีฟ้ากลัวอะไรคะ
กลัวอะไรคะ
เอากลัวแมง
ไหนแมงเอาเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน
เอาเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อนไหนเทดูซิมานับดูซิครบหรือยัง หืม มันยังไม่ครบอ่ะลูก เอามาก่อน ไปเอาสลามมาก่อน อ่ะเอาสลามเข้ามาเอาสลามมานับซิครบไหม อืม
ยังไม่ครบนะปัง เฮ้ย
ครบหรือยัง อ้าวเจอแล้ วเจอแล้วสีชมพู เอ๊ะแม่ว่าไข่น่ะไข่มันยังเหลือสีฟ้าอยู่ในตู้เย็นนะ
เฮ้ยในตู้เย็นเหรอ
ในตู้เย็นนะดูสิเปิดตู้เย็นดูหน่อยค่ะ
สีฟ้าไหมนะ
อืมเปิดดูสิ จะได้หาไข่ครบ
เจอแล้ว
เจอแล้วเย้ไหนช่วยเพื่อนๆดูหน่อยเย
โอ้โหอันนี้สีอะไรให้เพื่อนดูสีอะไร
้ สีอะไรคะกินเส้นสีฟ้าอ้าวไม่ปิดตู้เย็นเฉยไปแล้ว
โอเค
อ่ะแล้วพี่พี่หมีครบหรือยัง
ไปคุก
ไม่ครบไปเอามาเลยไปเอามาให้ครบเลยเออไปเอามา
ไปเอามา
โอ้ไปแล้ว
<laughs> ไปเอามาไหนพ่อช่วยหยิบเขาหน่อย พ่อช่วยหยิบมาเลยนะ
โอ้ไปแล้ว
เออมาดูซิโอ้โห
มาเรียงอ่ะตั้งไว้อ่ะ
โอเค
อ่าได้ครบหมดแล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะมาใส่
กันนะได้ครบหมดแล้ว โอ้
ครบแล้วค่ะ
ไหนไข่
ครบแล้วค่ะ ว้าวสวยจังเลย
โอ้ยเอาสีไหนคะ
ว้าว อย่าเอาสีไหนคะเท่าไหร่คะ
อยากเอาสีไหนคะเท่าไหร่คะจะเล่นเป็นขายของเลยเหรอ
เท่าไหร่ เอาใส่ตังค์ไอ้สิบบาทโอ
โอ้โหสิบบาทอื
้เลือกเลยค่ะ
อ เลือกเลยค่ะ
อันนี้
อันนี้อ๋อมาจ่ายตังค์
อ๋อบลู
ใช่ อันนี้เอ้ย
เราจากเราเล่นซ่อนแอบได้ครบหมดแล้วนะคะถ้างั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะสปางมาเล่นกันนิดหน่อยเนาะ
เพื่อนๆก่อน
โอเค
อ่าอย่า
เออ
ถ้างั้นคลิปนี้น้องน้องเฌอปรางขอตัวลาไปเล่นก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเฌอปรางด้วยนะคะอ้าวหลับดีกว่า ถ้างั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวจะพาไปเล่นก่อนค่ะ ฝาก
ฝาก กดติดด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อือหือ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ